ก็สวัสดีครับ ผมช่องบ่าวโพนทองโคเด็ดทุกคุณทุกท่านวันนี้มาดูจุดที่มันทะลุเรียบร้อยนะคนที่ก่อนเป็นดานไง ก็เจาะทะลุความมาหมดแล้วนะทุกคน อันนี้นะเดี๋ยวให้ดู นี่ไง ก็ลงหินคุบไปแล้วนะคนเดี๋ยวระยะเนี้ยเนี่ย เมื่อก่อนยังไม่ทะลุหมดแล้วไง นี่ทุกคนนี่ นะ เสร็จเรียกว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนเนี่ย เขารอหินคุบนี่ไง เนี่ยลงเรียบร้อยแล้วนะเนี่ยจุดนี้ไง เนี่ยนี่ก็ปรับถนนใหม่ไงปรับถนนวิ่งใหม่แล้วเนี่ย เห็นไหม เนี่ย ลงเรียบร้อยแล้วคนเนี่ย เรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยตรงนี้น่าจะเป็นไอ้ มันน่าจะเป็นไอ้ไม่ใช่โครงสะพานน่าจะเป็นสะพานรางไอ้คอนกรีตทุกคน สะพานไอ้คอนกรีตนั่นแหละ ทะลุมาหมดแล้วนะทุกคน นี่เราทำทางรถวิ่งไงเนี่ยคอนกรีตอยู่เนี่ย เปลี่ยนทางใหม่ไงทุกคน เปลี่ยนทางใหม่ ทำทางมาใหม่ เปลี่ยนปรับทางใหม่นะทุกคนทุกท่าน เนี่ยเดี๋ยวระยะเนี่ย จุดระยะนี้ไงเนี่ย ก็จะเสร็จไง เนี่ยเราหินคุเรียบร้อยแล้วเพิ่งลงเสร็จนี่แล้วคนเนี่ยจุดนี้ลงเสร็จยังไม่กี่วันเองเนี่ยทุกคนประมาณได้อาทิตย์หนึ่งอะไรมั้งนี่ จะลงเสร็จ นะพ่อแกขับนะนี่คนแก่ขับรถนะคุณเนี่ยแคทคันนี้ GR 25เนี่ยคุณมันเป็นตัวย่อของนั่นหรือเปล่าไม่รู้นะ ที่ย้อนแสงหน่อยทุกคน วันนี้ขึ้นฟ้าขึ้นฝน รถโฟร์แมน ปรับทางใหม่ไง เนี่ย ทะลุเรียบร้อยแล้วนะทุกท่านเห็นไหม เป็นว่าทะลุไปแล้วทุกคนเนี่ยจุดนี้นะ นี่เหลือไว้นี่ไงตรงนี้ก็ปรับมาไงแต่ก่อนมันมาไม่ได้ไงแต่ก่อนมันยังไม่ทะลุทุกคน ตอนนั้นน่ะ มันเป็นดานไงมันก็เลยยังไม่ทะลุเขาทำทะลุหมดแล้วไงตอนนี้ นะ โอ้สวยเลยทุกคนเพราะทะลุหมดแล้วมันสวยไง นะ ทะลุ สวยจริงๆนะพ่อแกมาสูบน้ำตรงนี้เหรอเนี่ยทุกคนมีน้ำดูด <laughs> นะ นี่ ทะลุแล้วสวยจริงๆทุกคน เนี่ยก่อนเป็นดานไงไหมนั่นทำร่องน้ำอยู่ไงรถแยกนะรถแยกหินนะแยกดานอ่ะ ระยะอีกไม่ ประมาณเกือบ200 เมตรทุกคน น่าจะเสร็จนะ นี่น่าจะเป็นไอ้ ม้วนกระดาษทุกคนเนี่ย ม้วนของไอ้แผ่นซับไงเนี่ย มันทะลุมาหมดเนี่ยไหม แต่ก่อนมันยังไม่ทะลุมาเลยเนี่ยตรงเนี้ยจุดเนี้ยเนี่ยทะลุเรียบร้อยแล้ว คน ก็เลยพามาอัปเดตจุดนี้ดูมันนานแล้วคนผมไม่ได้พามาอัปเดตแล้วนะ ตั้งแต่เขาลงทรายเขายังไม่ลงไอ้ หินตัวนี้เลยซ้ำไปทุกคนเขายัง จุดเนี้ยแต่จุดนี้มันทำยากจริงทุกคน มันทำโอ้โหนานจริงนะทุกจะแยกไปแต่จะได้แต่ทะลุออกมา กว่าจะทะลุออกมาได้นี่โหใช้เวลาจริงหลายเดือนทุกคนประมาณสัก ร่วมเกือบ 6-7 เดือนนะทุกคนเนี่ยจุดเนี้ยที่ทำอยู่เนี่ย นั่นก็ลงหินคุกมาตรงรถยักษ์นะ เดินได้สบายเลยตอนนี้ โอ้มันสวยงามจริงทุกคน ทุจนได้ ทรายกองอยู่กองหนึ่งไง ทางนู้นก็อยู่ก็กำลังเชื่อมทางอยู่ก็เลยพามาถ่ายคลิปนี้ให้ชม มีแคมป์พักด้วยใช่ไหมทุกคนพักผ่อนพักกินข้าวไง อันนี้ไม่ทำงานนะรถแยกเหมือนกันนะรถแบคโฮก็ไม่รู้ มันเป็นดานหมดเลยไง มันเป็นหินดานหมดนะ เป็นหินดานเนี่ยมีแต่ดานนะเนี่ย นะ เนี่ย มีแต่ดานเนี่ยมีนาเป็นแบคโฮ ผมขึ้นอยู่ไงเนี่ย เรียบร้อยคน อีกไม่นานก็จะลงหินบักซอแล้วทุกคนเนี่ยโอ้ยไม่ใช่หินบักซอกับลงหินคุกก่อนทุกคนเนี่ย ลงหินคุกลงหินคุกเสร็จก็ คนนี้ ก็ไม่ทำงานนะคันนี้ทำรู้มันคันนี้มันแยกอยู่ไง โอ้มันทะลุแล้วมันสวยงามจริงท่านจุดนี้แต่ก่อนดูไม่ได้เลย <laughs> พอดูมาคือตอนทำนี่ไม่เสร็จนะ มันไม่เป็นแบบนี้แต่มันไม่เป็นที่รถวิ่งได้ขนาดนี้รถ มัน สุดยอดจริงล้วนอาจจะมันเป็นอะไรที่สุดยอดเลยนะช่วยเหมือนก็ทำนะ อาศัยเวลาอาศัยความอดทนจริงล้วนจะทุได้มันเป็นดานแข็งไงเนี่ย ไอ้รถคันนี้แยก ต้องแยกร่องน้ำมา ต้องแยกร่องให้เป็นร่องน้ำไง อีกระยะประมาณไม่เกิน200 เมตรทุกคน200 เมตรกว่าๆเนี่ยจุดนั้นหาจุดเนี้ย น่าจะอีกหน่อยเขาก็มาลงทุกคนลงหินคุกนะ จะปูไม่ใช่ไม่น่าจะปูทรายทุกคนน่าจะลงหินคุกแล้วล่ะ เพราะทรายเขาปูเรียบร้อยแล้วกับปูทับแผ่นทับความชื้นอ่ะทุกคน ชั้นจากเนี่ยโดยตรงนี้ลงไปน่ะ เนี่ยดินเหนียวดินอ่ะดินที่รถบดเนี่ย เขาแยกเป็นร่อง แยกเป็นร่อง เนี่ย หน่อยก็ลงหินบักซอแล้วคนนู้นทรายกองเบอเลยไกลๆอยู่นะ โอ้หนาจริงทุกท่านเห็นไหม หนานะไม่ใช่ว่าไม่หนานะทุกคนหนาอย่างมากเลยทางรถไฟไม่ทำหนาก็ไม่ได้นะ สวยทุกคนไม่ได้มาตั้งนานนะเขาแยก ร่องทุกคน แยกร่องน้ำ เป็นดาน ทุกวันนะทุกคนทุกวันเลยนะ ทุก ทางนู่น นอนทุกคนก็นอนเลยก็ปล่อยเครื่องทำงานแล้วก็นอน <laughs> นอนเลยทุกคนนอนสบายเลยนะ คนขับแบ็คไอ้โกแยกเนี่ย ขนอ้อยทุกคนนะใช่ไหมปลูกอ้อยนั่นนะ พวกนั้นปลูกอ้อยไหมมันลำอยู่นั่นลำอ้อยนะรถปลูกอ้อย เรียบร้อยแล้วคนเส้นนี้ เหลืออีกไม่เท่าไหร่เองทุกคน อีกประมาณ200 เมตรนี่แหละน่าจะเสร็จนี่ ไปนู่นนะ ประมาณ200 เมตรน่าจะจบ ทางนู้นเชื่อมกันหมดแล้วไงโอ้มาจากนู่นนะ เชื่อมกันมาหมดแล้ว ก็เหลือตรงนี้อีก200 เมตรนี่ ไปจากเนี่ย น่าจะจบสิ้นทุกคนน่าจะจบสิทธิ์นี้นะพอลงหินคุกแล้วเดี๋ยวหินบักซ้อลงมา แล้วต่อไปรถเชื่อมก็ต้องมาเชื่อมยาวไปเลยทุกคนจุดนี้นะจะมาจากนู่นแหละทางบ้านวังยาวทางบ้านกุดเต่านู่นแหละทางบ้านโคกนาคำนู่นแหละบ้านโคกนาคำนู่นแหละทางหลวงพ่อ ก็จะเสร็จประมาณ200 เมตรนี่นะ ยังไงก็ผมขอฝากช่องผมด้วยนะครับผมช่องบ่าวพลทองคนเด็ดฝากกดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ ผมก็คอยอัปเดตการสร้างทางรถไฟทุกคนทุกท่านแต่บางทีถ้าเกิดผมได้ไปต่างจังหวัดผมก็อาจจะมีคลิปวัด แทรกวัดแทรกคลิปวัดให้คุณได้ชมกันนะอาจจะเป็นวัดล้างวัดอะไรอ่ะทุกคนวัดอะไรที่มัน ดูล้างๆดูน่ากลัวนะเดี๋ยวผมจะถ่ายทุกคนให้ชมกันนะครับฝากกดติดตามช่องให้ด้วยครับผม ตรงนี้นะ อ่ะ ขอจบคลิปอยู่เท่านี้ครับผมพามาอัปเดตการสร้างทางรถไฟจุดที่ทำยากที่สุด ผลสุดท้ายก็ต้อง ผลสุดท้ายสู้มนุษย์ไม่ได้ทุกคนสู้เครื่องจักรไม่ได้ทำยากขนาดไหนก็ต้องทำได้ทุกคน เรียบร้อยหมดแล้วตรงจุดนี้นะ ทำยากไหนก็ทำได้แล้วทุกคนอ่ะไงฝากกดติดตามช่องนะครับผมกราบสวัสดีนะครับผมฝากขอบพระคุณทุกคนท่านที่ติดตามช่องผมด้วยนะครับผมทั้งคนเก่าและคนใหม่ด้วยครับผม สวัสดีนะครับผม